เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กับผมเคยเดิมในช่องกูแล้วมันต้องพังนะครับวันนี้เราอยู่กันชื่อว่าปลาสล็อตนะผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะไปลุยกันที่ ค่าย พี จี กับเกม นักวิชาการขี้หลีที่ขอกันเข้ามาเกมนี้ไม่ได้จัดให้สักทีคุณผู้ชมผมลืมตลอดเลยปะ ก็รูปแบบเกมเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูสักหน่อยคุณผู้ชม scatter เป็นรูป ผู้หญิงปิดหน้าคนนี้นะแล้วก็สัญลักษณ์วายจ่ายแพงสุดเป็นไอ้นักวิชาการขี้หลีนะมีอีหมวย มีอีหมวยแบบหนวดมีหนวดมีเขาซะด้วยนะ มีอีหมวยฟันเหยินคุณผู้ชมมียาเม็ด มี เอ่อหมึกที่เขียนนะแล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์พวกนี้ free spin feature ก็นี่เป็นรูปแบบฟรีฟรีเกมนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งมันคืออะไรวะ เหมือนว่ามันจะมี ฟีเจอร์หลายแบบนะคุณผู้ชม อ่ะดูอันแรกก่อนจะเป็น เอาสัญลักษณ์ถูกออกไปเนี่ยไอ้พวกตัวอักษรถูกๆเอาออกไปอันนี้เป็นฟีเจอร์แรกนะ แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งจะเป็น Y แบบแถวอ่ะเป็นแถวมานะคุณผู้ชม แล้วก็จะมี Y แบบกระโดด สุ่ม Y มากระโดดสามตัว แล้วก็จะมีตัวคูณ แล้วก็จะมี อะไรอ่ะ สิบหมุนสิบ free spin เพิ่มเติมคุณผู้ชม รายการจ่ายยี่สิบลาย อืมเหมือนมันมีฟีเจอร์มากมายนะเดี๋ยวไปลองกันดูดีกว่า เกทุนเราที่ ห้าสิบเค ผมไปสี่ร้อยพอ เอ้า อะ what ผมสุ่ม อ๋อมันให้เลือกสองอย่างคุณผู้ชม อ่ะผมได้คูณสาม โอเคมันจะมีฟีเจอร์ทั้งหมดห้าอย่างให้เราเลือกสองจากห้าคุณผู้ชมโอเคผมได้ Y เป็นแถวตั้งกับตัวคูณอันนี้ก็น่าจะดีนะมีตัวคูณก็น่าจะดีนะ มันจะมี Y เป็นแถวนะคุณผู้ชมแล้วก็ตัวคูณสามตอนนี้ที่เราได้ เล่น พี จี จริงไหมเนี่ย ถามจริง อะไรกันวะครับเนี่ย โอ้แล้วมันคูณสามนะ อุ้ย สี่พันคูณสามหมื่นสอง อะไรวะ เกมโคตรดีเลยว่ะ โอ้นี้ไม่เท่าไหร่ โอ้ bet สี่ร้อย ได้มาเกือบสี่หมื่นคุณผู้ชมเกือบร้อยเท่านะประมาณเก้าสิบเท่าจากเงินเดิมพัน ผมคลิกเดียวเนี่ยผมคลิกเดียวคุณผู้ชมกดไปสี่ร้อยได้มาสามหมื่นหก อะไรกันวะครับเนี่ย คือมันจะมีฟีเจอร์อย่างที่บอกนะคุณผู้ชม เดี๋ยววะอันนี้มันจะมีฟีเจอร์ทั้งหมดห้ารูปแบบ เราสามารถเวลาเราเข้า free game มันจะให้สุ่มเราสุ่มเลือกได้สองจากห้านะ เมื่อกี้ที่ผมได้เป็นคูณสามแล้วก็วายทั้งแถวนะ น่าจะเป็นอันที่ดีที่สุดแล้วอ่ะก็คือคูณสามเนี่ยต้องมีอันนี้ต้องมีคุณผู้ชมคูณสามแล้วก็กับอะไรก็ได้กับอะไรก็อร่อยแต่ขอแค่มีคูณสามไว้ก่อนนะ เฮ้ยทำเป็นเล่น เกมดีนะเนี่ย ผมขออีกอีก free game นึงนะผมขอไปถูกๆ อ่านไปสองร้อยพอ ขออีกสักทีหนึ่งมันไวไปหน่อยเมื่อกี้ มันคลิกเดียวเข้า free game แล้วแตกหนักเลยมันบ้าเปล่าวะ มันบ้าหรือเปล่า เป็นไปได้วะค่าย พี จี ผมว่าผมจะ refresh สักรอบว่ะ เออว่ะ refresh สักหน่อยมา เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่เผื่อว่าจะจิ้มเดียวเข้า free game ใหม่ ไม่มีแล้วโอเคไม่มีแล้วคุณผู้ชมของฟรี อู้ scatter มันมาบ่อยนะเนี่ยมันดูมันเข้า free game ง่ายวะเกมนี้ เนี่ยดูดิมาทีละสองตัวสองตัว มาดูกันว่า คิดถูกคิดผิดที่ขอต่อ คือมันไวไปหน่อยนะเมื่อกี้คือผมยังไม่รู้ว่า เกมหมุนธรรมดามันจะประมาณไหน รูปแบบเกมมันน่าเล่นหรือเปล่านะแต่ว่า free game เนี่ยเมื่อกี้เท่าที่ดูก็ได้ลุ้นเนี่ย ห้าฟีเจอร์ที่มันให้เราเลือกถือว่าได้ลุ้นเลยโอเคผมปล่อย auto แล้ว เกมหมุนธรรมดาจ่ายค่อนข้างถูกนะคุณผู้ชมดูดิแต่รักมากมายจ่ายหกร้อยเอง อ้าวแล้วเข้า free game อีกแล้ว ไปคุณผู้ชมไปสุ่มเลือกกันดีกว่า หาคูณสามให้เจอสำคัญที่คูณสาม โหผมได้ตัดตัดตัวถูกออกไปว่ะ ไม่ค่อยดีนะ โอ้โหสิบหมุน ก็ก็เป็นเท่าไหร่อ่ะสิบห้าหมุนเหรอ เออแล้วก็ตัดตัวถูกออกไปนะอันนี้ลุ้นยากว่ะ เฮ้ยมีแต่ตัวแพงเอาคุณผู้ชมมา อันนี้ลุ้นยากเลย มันยากอันเนี้ยอันนี้ผมผมสุ่มได้ไม่ค่อยดีว่ะ ขาดไม่ได้คือคูณสาม คูณสามกับ y อ่ะคุณผู้ชมน่าจะดีที่สุดแล้ว เนี่ยไม่มีตัวคูณ หมูได้น้อยมากเลย อ่ะหมึก โอ้น้อยน้อยจัดเลย อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเบ็ดแค่สองร้อยนะ ผมแค่อยากจะลองเล่นอีกสักทีหนึ่งก็ได้เล่นแล้วโอเค พอดีกว่าได้เวลาเพ่นแล้วล่ะคุณผู้ชม โอ้โหผมว่าตัดสัญลักษณ์ถูกเลยค่อนข้างแย่นะ อันนี้น่าจะเป็นฟีเจอร์ที่ห่วยที่สุดเปล่าวะ ไม่มีตัวคูณสองพันแปดร้อยโอเคได้มาห้าพันเก้าร้อยแปดสิบตีไปหกพันก็ประมาณสามสิบเท่าจากเงินเดิมพัน หยุดหยุดหยุดเลยหยุดหยุดหยุด โอเคผมบวกมา สามสิบเค ผมพอละ ก็ โอ้ฟรีเกมมันได้ลุ้นนะอยู่ที่เราเลือกคุณผู้ชมดวงล้วนๆเลยเอาคูณสามไม่ได้ไว้ก่อนอะสำคัญที่คูณสามส่วนอีกอันนึงจะเป็นอะไรก็ได้นะ แต่ที่ที่ไม่ใช่ตัดสัญลักษณ์ถูกผมว่าตัดสัญลักษณ์ถูกไม่ค่อยโอเคว่ะ เออหรือว่าใครได้แบบไหนผสมกันแล้วมันออกมาเป็นยังไงคอมเมนต์บอกกันด้านล่างหน่อยแล้วกันนะคุณผู้ชมไปสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ